สวัสดีครับผม เจอกันวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับผม วันนี้จะพาดูห้องพักในโรงแรมที่รัฐบาลสิงคโปร์จัดให้ผู้ที่ได้รับผลตรวจโควิดยืนยันว่าผลเป็นลบเป็นโพสิทีฟได้พักอาศัย พักกักตัวอยู่รอเวลาที่ว่าจะได้กลับมาหอพักครับ บางคนก็อยู่เป็นเดือนแล้วก็มีสองเดือนกว่าแล้วก็มีครับผม ก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์ตรงที่พักตรงไหนที่ว่าได้รับผลยืนยันว่ามันได้ตรวจกันหมดแล้วจะค่อยทยอยกลับเข้ามาครับ เพราะว่าจะมาปนกันกับคนที่ยังไม่ตรวจไม่ได้ครับ นี่ที่พักของคนที่ตรวจออกมาเป็นผลลบนะครับ จะได้อยู่ในห้องพักในโรงแรมครับผมก็ดีอยู่ แต่ว่าก่อนจะไปดูผมจะอัปเดตข้อมูลคร่าวๆครับผม ข้อมูลของเมื่อวานกับวันนี้และยอดผู้ติดเชื้อยอดผู้เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับการรักษาออกจากโรงพยาบาลครับผม เริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวานก็วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสิบสาม รายนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม รายนี่เป็นกรณีเคสชุมชน ห้า รายครับผม คนสิงคโปร์ หนึ่ง ราย และถือบัตร Work Pass หรือว่า S Pass นี่สองรายครับ และคนที่ถือใบอนุญาตทำงาน สอง ราย เป็น ห้า รายนะครับ ในหอพักก็ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปด บวก ห้า ก็ หนึ่งร้อยสิบสาม รายครับ นี่ข้อมูลเมื่อวานนะครับผม แล้วก็เมื่อวานก็ได้รับยืนยันว่าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว สามร้อยห้า คนนะครับ เฉพาะเมื่อวานนะครับ สามร้อยห้า ราย แล้วก็รวมยอดจากผู้ติดเชื้อทั้งหมด รวมที่จะติดเชื้อทั้งหมดที่ได้ออกจากโรงพยาบาลนะ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวานครับ สามหมื่นหกพันหกร้อยสี่ รายครับผม สามหมื่นหกพันหกร้อยสี่ รายครับผม ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลอัปเดตเมื่อวานนะครับ ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดครับผมตามนี้ และก็เมื่อวานก็ยังอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครับผมในโรงพยาบาลนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รายยังอยู่ในโรงพยาบาล และอยู่ในขั้นวิกฤตหรือว่า ไอ ซี ยู หนึ่ง รายครับผมตามนี้ ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับในสิงคโปร์ในในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบหก รายครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดติดเชื้อสะสมนะครับ อัปเดตนี้วันนี้ถึงวันนี้นะครับ อัปเดตวันนี้เลย วันนี้มันช่วงหลังเที่ยงมานิดนึงครับผม ทั้งหมดก็ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก รายนะครับ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก รายครับผม นี่ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับ ครับผม แต่วันนี้วันนี้ที่มีติดเชื้อใหม่ก็ยังมีนะครับ แต่ว่ารายละเอียดมันยังไม่มีมาก แค่รู้ว่ายอดผู้ติดเชื้อ สองร้อยสิบเก้า รายนะครับ เยอะอยู่วันนี้ก็เยอะขึ้นมาอีกแล้ว เหมือนเมื่อวันก่อน เมื่อเมื่อวานนี้ก็ ดีอยู่ครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เอง เมื่อวันก่อนก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดวันนี้อยู่มาสองร้อยสิบเก้า สองร้อยสิบเก้าในเคสชุมชนเคสชุมชนหกครับ คนสิงคโปร์ห้าแล้วก็อาศัยถาวร หรือว่าถือบัตร S Pass Work Pass อันนี้นะครับหนึ่งหนึ่งราย ครับตามนี้นะครับผม แล้วเราไปดู บรรยากาศห้องพักเก็บตัวของ ผู้ที่ ได้รับผลตรวจยืนยันว่าเป็นลบ แต่ยังกลับที่พักไม่ได้ครับ รัฐบาลสิงคโปร์จัดให้พักอยู่ในโรงแรมเยอะครับ กระจายอยู่ตามโรงแรมทั่วเมืองสิงคโปร์มีเยอะครับ มีหลายคนหลายที่นะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาส่งต่อออกไปครับผม เพราะว่า ตรวจแล้วไม่ผลออกมาไม่ได้เป็นบวกครับ เป็นลบก็พักรักษาพักดูแลกักตัวไว้ก่อน ยังกลับที่พักไปรวมกับคนไม่ไม่ตรวจไม่ได้ครับผม ดูบรรยากาศห้องพักก่อนนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ห้องพักแล้วก็เขามีการส่งอาหารอะไรสามเวลาแล้วนะครับ ส่งข้าวส่งอาหารสามเวลาเขามากดกิ่งเรียกตรงประตู นะครับ ผม โอเคนะครับ ดูแล้วก็ช่วยฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดสั่นกระสั่นกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไป ผมจะมีโอกาสมีเวลาก็พยายามอัปเดต อาจจะไม่ได้ทุกวัน อาจจะเป็นวันเว้นวันหรือสองวันสามวันทีครับผมก็แล้วแต่สะดวกบางทีก็ถ้าว่างอะไรก็อาจจะทำได้ทุกวันก็ได้ครับ โอเคนะครับ ตามนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ครับผม
ดูบรรยากาศในห้องนะครับ บรรยากาศบริเวณในห้องพักในโรงแรมที่รัฐบาลสิงคโปร์จัดให้พักครับผม จากผู้ที่ได้รับผลตรวจ โควิด สิบเก้า ยืนยันแล้วผลเป็นลบนะครับผม ห้องนี้น้องเขาบอกว่าเขานอนคนเดียวเหงามากพี่ อยู่แต่ในห้องนี้เดือนกว่าแล้ว <laughs> ก็ยังดีอยู่ครับ อาศัยโทรศัพท์กับทีวีนั่นแหละเป็นเพื่อนครับผม ยังไงก็อดทนสู้กันไป ถึงเวลาก็จะมี คนส่งข้าวเขามากดกิ่งหน้าประตูครับ ส่งข้าวส่งอาหารวันละสามเวลา ครับผม ก็อดทนสู้กันไป หวังว่าสถานการณ์คงจะคลี่คลายดีขึ้น ช่วงนี้ก็มีติดเชื้อ รายใหม่ก็เริ่มลดลงมากกว่าแต่ก่อนแล้วครับ ครับบรรยากาศในห้องน้ำ ห้องน้ำในโรงแรมนะครับ ก็ถือว่า เขาจัดไปดูแลดีอยู่ครับ นี่ห้องใหญ่ๆนี่เตียงคู่เตียงครอบครัวด้วย <laughs> เตียงคู่เลย นอนคนเดียว มียังมีโรงแรมอีกหลายที่อยู่ครับ ไม่ได้อยู่โรงแรมเดียวกัน หวังว่าก็เริ่มจะทยอยได้กลับกันบ้างแล้วก็มีนะครับ ที่ที่พักที่ผมอยู่ก็เริ่มมีกลับมาแล้ว แต่ยังกลับเข้ามาห้องเดียวกันกับคนที่ยังไม่ตรวจไม่ได้ มันมีที่กักอยู่ที่อื่นอีก แต่ในบล็อกอื่น แต่ในที่พักเดียวกันนั่นแหละ แต่คนละบล็อกคนละห้องเขาจะจัดไว้เตรียมไว้ให้อยู่ อืม เพื่อจะได้กลับมาจะได้ เริ่มต้นทำงานลุยงานกันต่อ สู้งานหาเงินส่งเงินกลับบ้าน เพื่อเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง ขอให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี ก็จะได้สู้กันต่อไป เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม